สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะและผู้ปกครองทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเช่นเดิมเจอกับครูพี่แอมในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะและเรายังอยู่ในเรื่องของการแยกสารผสมนะคะโดยสำหรับวิธีในการแยกสารผสมในวันนี้เราจะมาดูวิธีการแยกสารโดยการระเหิดนั่นเองค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับข้อที่1นะคะนักเรียนสามารถอธิบายการระเหิดของสสารได้ข้อที่2นักเรียนสามารถอธิบายการเปลี่ยนสถานะของสสารเมื่อเพิ่มหรือลดความร้อนได้ข้อที่3นักเรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมการระเหิดและการระเหิดกลับได้อย่างถูกต้องและเป็นลำดับขั้นตอนค่ะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของความหมายและวิธีการแยกสารโดยการระเหิดค่ะ สำหรับการระเหิดนะคะก็คือเป็นวิธีการแยกสารผสมอย่างหนึ่งค่ะที่มีของแข็งที่สามารถระเหิดได้ผสมอยู่กับของแข็งที่ระเหิดไม่ได้ค่ะโดยความหมายของคำว่าระเหิดก็คือการเปลี่ยนสถานะของสสารจากของแข็งไปเป็นไอนั่นเองค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะวิธีการแยกสารโดยการระเหิดก็คือการให้ความร้อนกับสารผสมแล้วจะทำให้สารที่ระเหิดได้เกิดการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นไอโดยไม่ผ่านสถานะการเป็นของเหลวทำให้เราสามารถที่จะแยกสารผสมเหล่านั้นออกจากกันได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนะคะครูพี่แอมก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะการทดลองในเรื่องของการแยกสารโดยการระเหิดมาให้เด็กๆดูด้วยพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมคลิปได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูอรทิพย์ในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นป.6 ค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การแยกสารโดยวิธีการระเหิดค่ะ วัตถุประสงค์ของการทดลอง การแยกสารโดยวิธีการระเหิด มีดังนี้ค่ะ นักเรียนสามารถอธิบาย สังเกต การเปลี่ยนสถานะของแข็งกลายเป็นแก๊สได้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
วัสดุอุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้ค่ะ ชุดตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ กระดาษโปสเตอร์เจาะรูค่ะ บีกเกอร์ค่ะ เกลือค่ะ การบูรค่ะ วิธีการทดลองค่ะ เราจะนำเกลือผสมกับการบูรในถ้วยกระเบื้องคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำถ้วยกระเบื้องที่มีเกลือและการบูร วางไว้บนตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ และนำโปสเตอร์สีดำที่เจาะรู วางไว้บน ถ้วยกระเบื้อง นำบิ๊กเกอร์ครอบลงไปปิดรูกระดาษโปสเตอร์ทำการจุดตะเกียงค่ะ
Okay. Yeah.
หลังจากจุดตะเกียงแอลกอฮอล์แล้วนะคะ ก็จะมี ไอระเหิดสีขาวเกิดขึ้น เกาะที่บิ๊กเกอร์ค่ะ
Okay.
เปิดบิ๊กเกอร์ดูนะคะ ก็จะพบผลึกสีขาวเกาะอยู่ที่ บิ๊กเกอร์และขอบ ปากบิ๊กเกอร์แสดงว่า การบูร ได้เปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นไอ เหตุการณ์นี้เรียกว่าการระเหิดค่ะ จากการทดลองนะคะ ในกระดาษสีดำจะพบผลึกสีขาว และในถ้วยบิ๊กเกอร์นะคะ ก็จะมีผลึกสีขาวตกค้างอยู่เหมือนกันนะคะ ผลึกสีขาวนี่คือการบูรค่ะ ส่วนในถ้วยกระเบื้องก็จะมีของแข็งอยู่อีกหนึ่งอย่างก็คือเกลือนั่นเองค่ะ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการแยกสารนะคะ โดยวิธีการระเหิดนะคะ ก็จากวิธีการข้างต้นนะคะ ก็คือสารจะเกิดการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นไอนะคะ โดยที่ไม่ผ่านการเป็นของเหลวนั่นเองค่ะ โดยวิธีการแยกสารโดยการระเหิดนะคะ ก็จะใช้สำหรับการแยกกรดไอโอดีนนะคะ ออกจากทราย โดยการให้ความร้อนกับสารผสมนะคะ โดยวิธีการก็เหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะไอโอดีนก็จะเกิดการระเหิดเกิดขึ้นนะจากลักษณะดังกล่าวนะคะ เด็กๆก็คงจะบอกนะคะ วิธีการในการระเหิด แล้วก็รวมทั้งหลักการในการเปลี่ยนสถานะได้นะคะ โดยสำหรับวันนี้ค่ะ การทดลองของเราก็จบสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ ก็ให้เด็กๆไปกลับไปทบทวนความรู้นะคะ เพื่อที่จะไม่หลงประเด็นของวิธีการแยกสารโดยวิธีการต่างๆนั่นเองค่ะ และเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูพี่แอมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ